นี่ครับ ไก่ ที่โคตรเต็มและโคตรเผ็ด เดี๋ยวกินให้ดูหน่อย อืมเผ็ดไหม
นิดนึง
อืมนิดนึงเลยเหรอ
อืม
นะขอให้ตากล้องกินบ้างสิ อ่ะเอามาขอบ้างดิ ขอให้ตากล้องกินบ้าง เนี่ยครับ ตากล้องเหมือนเดิมผมเอง อืม อืมเผ็ดอยู่เนาะ อืมอร่อยเลย ชื่อ เค เอฟ ซี นะมากินได้ ปกติไม่ชอบกินเผ็ดนะอ่ะกินอีกคำนะ
มันก็เผ็ดนิดนึง
เอากินอันนี้ได้ปะเนี่ยลองกินดูมันเผ็ดนะ เผ็ดแบบ
จี๊ดเลยอ่ะ
นี่ครับอยู่บิ๊กซีรัชดานะ ที่
อืม
อืมอืมดู
อืม
นี่กินหมดไปถ้วยหนึ่งนะคนนี้เลย หมดไปถ้วยหนึ่ง
อืม
อันนี้ก็นักเก็ตไก่
อืม อืม
นี่ดู น้ำหนึ่งน้ำเปล่าอีกหนึ่ง โค้กไม่ใช่สีน้ำแข็งอีกหนึ่ง อืม อ่ะเติมพลัง
อืม
โอ้จะกินหมดไหมเนี่ยเผ็ดมากอ่ะ
อืม
คิดว่าคุณจะกินหมดไหม
หมด
หมดแน่นะโอ้
พักก่อน
โหเผ็ดจะตาย